เปิดตำนาน นิทานพื้นบ้าน เล่าขานโกสุมพิสัยสารคาม เมืองสะดืออีสานตระการตา
มาขออัปเดตเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกันก่อนเลยนะคะ
แหมอินเทรนด์นะเราอ่ะ
สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ
เป็นข่าวพอดีในตอนนี้
แหม เป็นข่าวก็ยิ่งดีสิคุณจะได้
แม่
จะได้ชี้แจง
ชี้แจงอธิบายความ
ชี้แจงให้ทุกคนทราบเลยครับพี่ปุ๊
อ่า
ว่าเป็นอะไรนะคะว่าไซบูทรามีนมีฤทธิ์ร้ายอันตรายถึงชีวิตนะคะ
ครับ
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมนะครับแล้วก็ดรปอวิรินทิรานาทองบ่อจรัสในรายการสามร้อยองศานิวโชว์
ค่ะ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันนะคะกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับ และแน่นอนที่สุดนะครับทุกๆโชว์ที่มาโชว์ในรายการเราจะได้รับไปเลยครับใบประกาศเกียรติคุณแบบนี้
นี่เลยค่ะเป็นความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันนะคะกรอบเงินสุดปังพลังฮอตกรอบทองสำหรับซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะและคนตัดสินพร้อมอยู่แล้วท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่
สวัสดีครับอาจา
สวัสดี
ะ
รย์
ครับ สวัสดีครับ
โชว์วันนี้
ผมต้องบอกเลยฮะโชว์ของเราในวันนี้เป็นความภาคภูมิใจของคนมหาสารคามโดยเฉพาะอำเภอโกสุมพิสัย
เป็นไงคะ อ๋อ
อืม
ค่ะ
สมัยก่อนเขามีเรื่องเล่าของความเป็นนายพราน
ครับ
นี่คือความภาคภูมิใจของเขาซึ่งจะ
อืม
เปลี่ยนมาเป็นแบบรูปแบบของนาฏศิลป์
นายพรานทำไมนายพราน
ว้าว
โชว์บนเวทีนี้ในการ
ทำไม อ่
ว้าว
หาสัตว์
า
ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ารักมากผม
อ๋อ
อืม
ชอบตรงที่มันคือความภาคภูมิใจของเขาและไม่เพียงแค่นั้นอาจารย์รู้ไหมครับคุณผู้ชมว่าจังหวัดจังหวัดนี้
ครับ
มีงานลาบโลก
ฮะ
ลาบโลกอาจารย์ชอบ
ลาบลอย
ลาบที่เรา
ลาบลอยหรือว่าอะไรอ๋อ
โน
แม่ลาบ
ลาบลาบทานโอ้โห
ลาบที่เรากินกันเนี่ย
อ่
ต้องไป ต้องไป
ลาบโลกจัดขึ้นที่นี่
า
ว้าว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 
โอ้โห
และการศึกษาสูงสุดในประเทศไทยก็อยู่ที่จังหวัดนี้เช่นกันอ้าว
ค่ะ โอ้โหอะไรจะพิเศษขนาดนั้นคะวันนี้
ตัดสินเลยไหมล่ะ
เอาเลยครับ
โอ้โหใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆดูโชว์ก่อน
ใจเย็นๆเราไปดูโชว์ของเราก่อนดีกว่า
ค่ะ
ไปพบกับโชว์ของเราเลยครับกับโชว์ที่มีชื่อว่านาฏกรรมโกสุมพิสัยในช่วงสามร้อยหกสิบองศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
โอ้โห เขาเรียก
ซ่ารัก
นายพรานหล่อมาก
มากๆครับ
แฟนนายพรานก็สวยมาก
โอ้นายพรานแฟนเยอะๆครับ
ค่ะสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์ขอต้อนรับน้องปอนน้องอ้ำน้องมินน้องฝนน้องจ๋าน้องแพรน้องเฟรมน้องหลิวน้องแนนแล้วก็น้องมินนะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นอะไรที่น่ารักมากจริงๆเนาะ
โอ้โห ค่ะ
การโชว์ธรรมเนียม ในอดีต
ค่ะ
ของอำเภอนี้ เอาการล่าสัตว์มาเป็นการเกี้ยวพาราสีได้
ครับ
น่ารักจริงๆอาจารย์ครับขอคำคมวรรคทองเลยครับผม
เชิญค่ะ
แม้ว่าเรื่องนี้เป็นตำนานนะครับ แต่ว่าในการสืบค้นบางจุดบอกเลยนะครับว่าเกิดขึ้นในปี สองสี่หนึ่งสาม สำหรับนายพรานสองคนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้คำคมวรรคทองว่า เปิดตำนาน นิทานพื้นบ้าน เล่าขานโกสุมพิสัยสารคาม เมืองสะดืออีสานตระการตา
โอ้โห
โอ้โห ตระการตาเพราะว่าที่มหาสารคามมีของดีเยอะมากที่สำคัญวันนี้โชว์จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเราได้อย่างไรต้องติดตามในการกลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟตัดสินนะคะ
ครับ ครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมากันข้อมูลกันในช่วงสามร้อยหกสิบองศาทอล์กโชว์
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะเราอยู่กับชุดการแสดงจากจังหวัดมหาสารคามนะคะซึ่งในวันนี้นักแสดงของเรามีตัวแทนเพื่อนๆนั่งอยู่หนึ่งสาวก็คือน้องจ๋านะคะเดี๋ยวตอนท้ายจะมารวมตัวกันรวมทั้งมีแสดงแบบในช่วงสัมภาษณ์ด้วยมาพร้อมกับท่านคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามท่านรองศาสตราจารย์ว่าที่พันตรีดรกิตติกรบำรุงบุญค่ะ และผู้ช่วยคณบดีฝ่ายบริการวิชาการและอาจารย์ผู้สร้างสรรค์การแสดง อาจารย์อนุชิตศรีโมรสส่วนคุณครูนะอาจารย์ผู้ควบคุมและฝึกซ้อมการแสดงก็คืออาจารย์สุนิสาโพธิแสนสุขและอาจารย์พานุวัฒน์เหล่าพิไลสวัสดีทุกท่าน
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ค่
ับ
ั
ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับก่อนที่เราจะมากลั่นข้อมูลขอให้อาจารย์ก๊อฟช่วยขยายคำคมวรรคทองหน่อยครับที่ให้ไว้เมื่อกี้ก็คือเปิดตำนานนิทานพื้นบ้านเล่าขานโกสุมพิสัยสารคามเมืองสะดืออีสานตระการตาคืออะไรครับอาจารย์
บสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เริ่มต้นเรื่องเล่าของโกสุมพิสัยเนี่ยนะครับก็คือมีคำว่าหอขวาง ซึ่งตำนานเล่าว่าพานหมากับพานบัวเนี่ยไปล่าสัตว์
อืม
แล้วก็เป็นที่มาของเรื่องเล่าต่างๆมากมายนะครับ และจังหวัดมหาสารคามเนี่ยเป็นจังหวัดที่ได้ชื่อว่าเป็นสะดืออีสานแต่สะดืออีสานคือแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในอำเภอโกสุมพิสัยเพราะเรื่องนี้คือการผนวกเอาความโดดเด่นของโกสุมพิสัยเข้ามาอยู่ในโชว์ผมเลยให้คำว่ามันดูตระการตา
อ่
อ่ นั่นคือการกลั่นข้อมูลของอาจารย์นะคะขยายคำคมวรรคทองนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องมาเจาะลึกแล้วว่าชุดการแสดงนี้เนี่ยทำไมถึงมีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นมาได้เดี๋ยวพี่มิกจะกลั่นข้อมูลให้อาจารย์เลยนะคะ
สุดยอด ครับ ถามเลยฮะว่าจุดเด่นของแสดงชุดนี้คืออะไรและทำไมถึงมารังสรรค์ให้เป็นการแสดงชุดนี้ขึ้นมาครับ
ครับจริงๆไอตัวการแสดงนาฏกรรมชุมชนโกสุมพิสัยนะครับก็จุดเด่นมันก็มาจากแรงบันดาลใจเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านที่มันเป็นเหมือนเป็นเรื่องเล่าที่คนในโกสุมพิสัยหรือแม้แต่คนในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยให้ไม่บางทีก็เข้าไม่ถึง
โอ้
เพราะว่ามันหายไปแล้วก็ไม่มีการเล่าสืบต่อกันมาแต่ด้วยพื้นที่ของโกสุมพิสัยครับมีทั้งวัดอุทยานโกสัมพีมีเรื่องเล่าเรื่องราวตำนานก็เลยเป็นจุดที่ผมเนี่ยได้นำเอาข้อมูลจากการสอบถามปราชญ์ชาวบ้านต่างๆนะครับมาแล้วก็นำมาสร้างสรรค์เป็นชุดการแสดงครับ
ครับ ครับ แล้วเครื่องแต่งกายล่ะครับ เมื่อกี้อ่ะน้องๆเข้ามาเลยลูก
ดีไซน์ดีไซน์แบบสวยงาม
มีความโดดเด่นมาก
แล้วก็ดูเป็นพื้นบ้านด้วยนะคะ
อธิบายได้ไหม ครับ
อาจารย์ช่วยบรรยายหน่อยค่ะ
ยืน ยืนอธิบายเลยครับเชิญ
ครับเครื่องแต่งกายนะครับ
อาจารย์เชิญมาทางนี้เลยค่ะข้างหน้าเลย
ด้านหน้าเลยก็ได้ครับ
แบ่งไว้แล้ว
เครื่องแต่งกายนะครับเราจะเน้นยึดแบบมาจากชาวอีสานในอดีตนะครับผู้ชายจะสวมเสื้อและมีการนุ่งเตี่ยวสั้นเพื่อให้คล่องตัวในการทำมาหากินครับผู้หญิงก็จะสวมเสื้อแขนยาว ผ้าสบายใส่ผ้าถุงกรอมเท้าครับและสีที่เลือกใช้ก็จะเป็นสีที่ได้จากการย้อมจากธรรมชาติครับ
โอ้โอเคสวยมาก
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่ผ้าขิดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ผู้แสดงแบบของเราน้องปอน้องมินนะคะ
ครับ แล้วการแสดงชุดนี้จะส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดมหาสารคามได้ยังไงครับ
เรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับต้องเรียนว่าอำเภอโกสุมพิสัยได้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสะดืออีสานจังหวัดมหาสารคามก็เป็นจังหวัดที่อยู่
ครับ
แกนอีสานนะฮะเรียกว่าใจกลางอีสานนะครับพร้อมกันนี้ในเรื่องของการท่องเที่ยวนี่มีจุดเด่นก็คือวนอุทยานโกสัมพีนะครับมีลิงแสมขนสีทองเป็นหนึ่งเดียวของเอเชียภาคตะวันออกเฉียงใต้ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นเรายังมีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายนะครับ พุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหมล้ำเลอค่าตะกัศิลานครนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เชิญชวนนักท่องเที่ยวและผู้สนใจนะครับในเรื่องของวิถีชีวิตต่างๆที่เราจะได้มาเรียนรู้ร่วมกันครับผม
ครับ
โอ้โหแล้วมีอีกจานอีกหนึ่งท่านจะได้ช่วยสร้างความภาคภูมิใจให้กับทางมหาสารคามนะคะเชิญค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอพวกเราคณะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มนุษย์พันธุ์ดีค่ะ ขอฝากเพจสาขานาฏศิลป์และการแสดงด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อมนุษย์พันธุ์ดี
อ๋อ
ครับผม
นะคะวันนั้นน้องเป็นตัวแทนเพื่อนๆหน่อยค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็ต้องขอบคุณท่านคณบดีแล้วก็อาจารย์นะคะ ที่ได้สร้างสรรค์ผลงานโชว์ขึ้นมานะคะ หนูก็รู้สึกตื่นเต้นและเป็นเกียรติมากๆค่ะ เพราะว่าทำให้หนูได้เรียนรู้ถึง นิทานพื้นบ้านของอำเภอโกสุมพิสัยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็มาโชว์ในรายการของเราในวันนี้ด้วยนั่นคือการกลั่นข้อมูลให้อาจารย์ก๊อฟได้ตัดสินนะคะ
ครับซึ่งต่อจากนี้ถึงเวลาแล้วครับอาจารย์ก๊อฟครับเชิญวิเคราะห์และตัดสินเลยครับ
เชิญค่ะ
ผมคิดว่านี่คือโชว์ชุดที่ สอง ของมหาสารคามนะครับที่ที่ที่ผมจำได้ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นการหยิบยกเอา storytelling สำคัญของอำเภอโกสุมพิสัยเข้ามานะครับซึ่งมันจะสำคัญมากสำหรับการตัดสิน เพราะว่าโชว์ชุดนี้อิงมาจาก storytelling เรื่องตำนานนะครับก่อนอื่นในมหาสารคามเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นพุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหมเลอค่าตักกะศิลานคร ซึ่งแน่นอนว่าโกสุมพิสัยในโชว์ชุดนี้เนี่ยไม่ได้ดึงคำขวัญเข้ามานะครับเพราะว่าหนึ่งชาวบ้านไม่ได้ใช้ผ้าไหมนะครับแล้วก็ท้ายสุดถิ่นฐานอารยธรรมก็เป็นเรื่องเล่าของอาณาจักรล้านนาของจังหวัดมหาสารคามแต่ที่ผมกลับมาที่โกสุมพิสัยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางโกสุมพิสัยเองเนี่ยจะได้ชื่อผูกพันกับคำว่าหอขวาง ซึ่งตามตำนานบอกพรานสองคนเนี่ยไปล่าสัตว์เกิดนิมิตว่ามีบุรุษคนหนึ่งมาเข้าฝัน ว่าถ้าไม่สร้างหอขวางตะวันน่ะ จะทำให้ล่าสัตว์ไม่ได้
อืม
ปรากฏว่าการล่าสัตว์นั้นพอเขาสร้างหอขวางตะวันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปล่าสัตว์ปรากฏว่ายิงหมูป่าได้หนึ่งตัวหมูป่าไม่ตายในสถานที่วิ่งไปที่โบสถ์
อืม ค่ะ
โบสถ์นั้นเป็นที่สร้างโบสถ์ ในที่ประดิษฐานของหลวงพ่อมิ่ง พระคู่บ้านคู่เมืองของโกสุมพิสัยนะครับเพราะเรื่องเล่าเนี่ยชัด
ค่ะ
ตาสัญลักษณ์มหาสารคามเป็นเมืองเกษตรกรรมเป็นเมืองทุ่งหญ้ามหาสารคามได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีเกลือสินเธาว์มากที่สุดในเอเชียอาคเนย์ในอดีต
อืม
และเป็นเมืองที่ผลิตของมากมาย เรื่องนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบในเชิงของ storytelling
ค่ะ
มาดูการแสดงนะครับ การแสดงเนี่ยเริ่มต้นที่นายพรานสองคน และท้ายสุดจะตัดตอนไปว่า อยู่ดีมาลำเฉลิมฉลองความเป็นเมือง ซึ่งตรงนี้มันมีช่องว่างที่ดูหายไปนิดนึง
การเชื่อมเรื่องราวเหรอคะ
อยากให้เติมว่าน่าจะมีบุรุษตนหนึ่งเข้ามาเข้าฝัน เสร็จสร้างหอขวาง แล้วก็ยิงเสร็จวิ่งตามหมูป่าไป เจอโบสถ์เสร็จและสักการะสร้างเมือง ตรงนี้จะเป็น storytelling ที่สมบูรณ์แบบ แม้ว่า สาม นาทีก็จัดการได้ แต่โชว์ชุดนี้ มี storytelling ที่แข็งแรง มีการแสดงที่สวยงามชุดที่สวยงาม เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลผมขอตัดสินนะครับว่าโชว์ชุดนี้ได้
โอ้โหเอามาลุ้นด้วยกันนะคะเชิญน้องๆนักแสดงทุกท่านเลยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ เราได้เห็นความแตกต่างของไอเดียความคิดสร้างสรรค์แต่ถามว่าเรื่องของพลังซอฟต์พาวเวอร์ทุกโชว์แทบจะมีเหมือนกันจะต่างกันตรงวิธีการถ่ายทอดการแสดงนั่นเองนะคะ
ลุ้นยังไงครับคำว่าลุ้น
เพราะฉะนั้นนะครับโชว์ที่ดีและมีเส้นเรื่องที่ดี แต่ผมอยากให้มาอีกและเติมเต็มในจุดที่อยากจะให้เติมให้สมบูรณ์เพราะฉะนั้นโชว์ชุดนี้ได้นะครับ สุดปังพลังฮอตครับ
โอ้โห เรียกว่าเป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเชิญอาจารย์ก๊อฟมอบสุดปังพลังฮอตให้เลยอย่างที่บอกว่าขอเติมขอเติมใช่ไหมคะ อ่าและนี่ก็คือ
ครับครับ
ความภาคภูมิใจของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับโชว์ที่มีชื่อว่านาฏกรรมโกสุมพิสัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามที่ได้ไปครับ สุดปังพลังฮอตแสดงว่าอาจารย์บอกว่าเหลืออีกนิดเดียว
ใช
กลับมาน่าจะได้ซุปเปอร์แน่นอน
่
แต่เราพักโฆษณาสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วง
ค่ะ
News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
และตอนนี้นะคะขอร่วมให้กำลังใจและรอการกลับมาคว้าซุปเปอร์สุปังจากทางรายการนะคะนาฏกรรมโกสุมพิสัยทุกๆคน
สุดปัง
สุดปังพลังฮอตเดี๋ยวกลับมาค่ะ
พลัง ฮอต
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะมาขออัปเดตเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกันก่อนเลยนะคะไปดูรายละเอียดกันในเรื่องนี้ค่ะเบี้ยผู้สูงอายุอย่างที่เราทราบกันจะได้รับทุกๆเดือนเลยนะคะแล้วเดือนที่ผ่านมาก็มีการมอบให้ หนึ่งพัน บาทเบี้ยผู้สูงอายุคนพิการประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะคะเงินจะยึดหลักเกณฑ์จ่ายเงินเข้าบัญชีทุกวันที่ สิบ ของเดือนและหากตรงกับวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดราชการก็จะจ่ายเงินเข้าบัญชีล่วงหน้าก่อนวันหยุดนั่นเองค่ะอย่างเดือนมิถุนายนก็คือวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะกรกฎาคมเดือนหน้า สิบ นะคะ สิบ กรกฎาคมส่วนเดือนสิงหาคมจะเป็นวันที่ เก้า นะคะเพราะนั้นอัปเดตกันแบบนี้ สาม เดือนล่วงหน้าหน่อยค่ะ
อ่าขอให้ยินดีกับผู้สูงอายุทุกท่านด้วยนะฮะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นข่าวดีของประเทศไทยครับ ซึ่งทีมงาน Jurassic World นะครับ
โอ
หนังเรื่อ้ง Jurassic World ภาค สี่ จะเตรียมมาทำการถ่ายทำในเมืองไทยนั่นเองครับ
ว้า ว
ที่จังหวัดตรังช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองครับ คาดว่าเงินจะเข้ามานะครับมากกว่า สี่ร้อย ล้านบาท นี่คือเขาเห็นถึงความสวยงามของเกาะกระดานนะครับ และถ้ำมรกตที่จังหวัดตรัง ซึ่งจะมาถ่ายอยู่อย่างที่บอกจนถึงเดือนกรกฎาคมนั่นเอง ซึ่งคาดว่าเงินจะเข้าเนี่ยระหว่างถ่ายทำประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท และเมื่อหนังฉายแล้วจะมีเงินเข้าเมืองไทยได้ถึง สองร้อย ถึง สามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับผม
โอ้โห
ซึ่งสำหรับกองถ่ายของ Jurassic World นะครับ ซึ่งผู้กำกับภาคสี่นี่ก็คือ Gareth Edwards นะครับ เตรียมยกกองมาถ่ายที่จังหวัดกระบี่และจังหวัดตรัง แต่ตอนนี้มีความสนใจเพิ่มไปถึงพื้นที่ในกรุงเทพและจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มเติมอีกด้วยโอ้โห
โอ้โห สุดยอดแห่งความภาคภูมิใจเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆนะคะกับเมืองท่องเที่ยวของเรากับภาพยนตร์ระดับโลกค่ะเอาล่ะตอนนี้ได้เวลาที่จะไปอัปเดตเรื่องสุขภาพมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าไซบูทรามินมันคืออะไรแล้ว
จริงๆครับผม ไซบูทามีน ตัวนี้แหละคือตัวอันตราย
ค่ะ
ซึ่งอันตรายถึงชีวิตและผมขอบอกเลย
อืม
อันเนี้ยจะอยู่ในยาปลอมเยอะมาก
โอ้เพราะฉะนั้น
ต้องระวังขนาดไหนไปพบกับพี่ปุ๊เลยครับ ในช่วงรักสุขภาพ
ค่ะ
สามร้อยหกสิบ องศาครับ
ไปกันเลยค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบองศากับคุณปูพัชรินพร
สามร้อยหกสิบองศา
หน้าทองบอจรัสสวัสดีค่
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
ะ
บแหมอินเทรนด์นะเราอ่ะ
สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ
เป็นข่าวพอดีเลยตอนนี้
เนี่ยเป็นข่าวก็ยิ่งดีสิคุณจะได้
แม่
จะได้ชี้แจง
ชี้แจงอธิบายความ
ชี้แจงให้ทุกคนทราบเลยครับพี่ปุ๊
อ่า
ว่าเป็นอะไรนะคะว่าไซบูทรามีนมีฤทธิ์ร้ายอันตรายถึงชีวิตนะคะ
ครับ
สารนี้เนี่ยเป็นสารที่มีฤทธิ์ทางจิตประสาทค่ะ ก็เลยถูกนำมาใช้ในอดีตเนี่ยนะคะ
อืม
ก็คือเป็นเรื่องของยารักษาโรคอ้วนจริงๆ ก็คือรักษาจริงๆ เมื่อก่อนนะคะ
อืม
แต่ว่าอยู่ในการควบคุมของแพทย์นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือมันจะมีผลกระทบต่อหลอดเลือดแล้วก็ระบบหัวใจถึงขั้นเสียชีวิตได้ หลายปีก่อนมีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ แล้วก็เลยมีการเพิกถอนไปแล้วว่าตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ว่ายาตัวนี้ห้ามใช้ห้ามผลิตห้ามจำหน่ายห้ามทุกอย่างเลยไม่ได้เลยนะคะ อันตรายมากๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นยาที่ออกฤทธิ์ประเภทที่หนึ่งตามประมวลกฎหมายยาเสพติดด้วยนะคะ มาดูกันว่าสารตัวนี้นะคะที่มีฤทธิ์ร้ายที่อย่างที่บอกนี่นะคะ ก็คือมีออกฤทธิ์ทางสมองนะคะ โดยที่จะไปยับยั้งการทำงานของระบบประสาททำให้เรานั้น อาหารน่ะคือมีความอยากลดลงอ่านะคะ
อืม
อิ่มเร็วขึ้นแล้วก็กระตุ้นการเผาผลาญพลังงานด้วย เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันก็เลยลด หลายๆคนก็เอาไปใส่ในยาลดความอ้วนแต่
ไม่ใช่หลายๆคนเราไม่ทราบคนผลิต
หลายหลายหลายๆแบรนด์ที่ที่แบบ
คนผลิตที่เป็นของไม่ดีอ่ะของปลอม
ไม่ดีอ่านะคะแล้วก็หลายคนก็คือก่อนหน้านั้นก็คือไปแอบกินกันเองด้วย
อืม
มันก็เลยทำให้เกิดเหตุขึ้นมาได้นะคะ ทีนี้เนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงถ้าหากว่าเราอยากจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เราซื้อมานั้นเนี่ยกินไปแล้วเนี่ยคือมัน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 มีสารไซบูทรามีนหรือเปล่า
เอาแล้วมันตรวจข้างกล่องอะไรก็ไม่ได้ใครจะไปเขียน
ไม่ได้เขา
ไม่มี
ใช่ไหม
เขาไม่เขียน
เขาไม่ให้
เออ
ครับ
เขียนเพราะมันเป็นสารที่ต้องห้ามมากๆเลย
เขาไม่เขียนอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นคือตรวจยากมาก ทีนี้ต้องดูอาการข้างเคียงแล้วแหละว่าถ้าซื้อไปแล้วกินไปแล้วเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างเช่น ปากแห้งหรือเปล่า คอแห้งหรือเปล่านะคะ ปากแห้งความหมายก็คือดื่มน้ำแล้วก็ยังไม่หายคอแห้งแบบนั้นเป็นต้นนะคะ กินอาหารไม่อร่อยรู้สึกไม่ถึงรสชาติของอาหารเลย
อืม
รวมทั้งเวียนหัวหรือว่าคล้ายจะอาการเมาๆนะคะแล้วก็ปวดหัวด้วย ความดันโลหิตก็สูงขึ้น ถึงขั้นคลื่นไส้อาเจียนก็มีเป็นไปได้ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของท้องไส้ก็คือท้องผูก
อืม
ระบบขับถ่ายก็จะรวน นอนไม่หลับด้วย ใจสั่น อันนี้ใจสั่นนี่เด่นมากๆ หัวใจเต้นเร็วผิดจังหวะ ปวดตามข้อด้วยเป็นต้นนะคะที่บอกว่าใจสั่นเพราะอะไร
อืม
เหมือนกับแอมเฟตามีนหรือว่ายาบ้า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคะไซบูทรามีนเนี่ยมันเป็นอนุพันธ์ของยาบ้านี่แหละตัวเดียวกันอ่านะคะ มันก็เลยทำให้เกิดเหตุแบบนี้ได้ว่าอาการมันจะรวนแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าร่างกายได้รับเข้าไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลร่างกายของเราดีกว่านะคะ ทีนี้มาดูกันว่ามีกลุ่มเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้ด้วยนะคะ กลุ่มเสี่ยงที่เสียชีวิตได้มีมีหลายกลุ่มค่ะ ที่จะเป็นโรคนะคะ มีโรคมีโรคเยอะมากเลยค่ะ
โอเคค่ะก็ถือได้ว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ท่านผู้ชมค่ะนั่นคือรักสุขภาพสามร้อยสิบองศาของเราซึ่งคุณปุ๊จะนำมาฝากเป็นประจำก็ระมัดระวังนะคะในการที่จะดูแลสำคัญสุดออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
จริงครับ
ตอนนี้เราอยู่กับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามวันนี้น้องๆได้รับไปสุดปังพลังฮอตแต่ท่านคณบดีบอกว่าไม่ยอมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับผมไม่ยอมครับ
ไม่ยอม
เดี๋ยวจะกลับมาทวงซุปเปอร์สุดปังแน่นอนนะคะทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดี
ครับ
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องเก้ากดหมายเลข
สามสิบครับสวัสดีหมดเวลาแล้วครับพบใหม่วันพรุ่งนี้กับรายการสามร้อยองศานิวโชว์สวัสดีครับ
สามสิบ สามร้อยสิบองศานิวโชว์สวัสดีค่ะ